ไอ้ชกลมครับ การชกลมของตะวันฉายนี่พลิ้วมากครับผม สุดยอด เหนื่อยครับ เหนื่อยชกลมครับ อุ้ย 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 ร่างกายสุดยอดมากตะวันฉาย สุดยอดมากร่างกาย
โอ้ เหนื่อย
เอากี่ยกเนี่ยชกลม วันละกี่ยก ดูร่างกายครับ
สองยก
เป็นคนรักครอบครัวรักเมียมาก <laughs> ตะวันฉาย ครับผม มีแต่คนอยากเห็นแสงมณีเตะเป้ากับพี่หวังเต็มๆนะครับ เอาสักยกนะครับ กำลังทำร่างกายนะครับ แสงมณี เนี่ย มีแต่คนอยากเห็นเตะเต็มๆนะครับ ให้ดูสักหน่อยนะครับ กำลังเห็นร่างกาย กำลังเห็นร่างกายครับ เห็นว่าชกเดือนหน้าครับ ค่าตัว 230,000 250,000 นะครับ ชกเมืองไทย ชกต่างประเทศเป็นล้านนะครับผม เจ้าแสงมณีนะครับ เลี้ยงไก่ชนอีกนะครับผม ในกลุ่มไลน์ไก่ตีเก่งๆเลยครับ ว่าสิมาให้ผม ผมบ่มาให้จักเทื่อ นะครับ มวยเงินแสนค่าตัว 2-3 แสน ในช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับผม ค่าตัวเขาถึงกับ 450,000 นะครับ ค่าตัวถึง 450,000 นะครับ ห่วงแม่มึงยังดูเนี่ย ห่วงแม่มึงยังดูเนี่ย มันมากครับ ผมเตะกับพี่หวังไม่ได้นะครับ อยู่ด้วยกันมา 9 ปีก็ไม่เคยเตะกัน มวยเงินแสนค่าตัว 2-3 แสน ในช่วงโควิดยังไม่มีครับ 400,000 กว่านะครับ ต่อยเมืองไทย
จิ้มไปเลย จิ้มไป ไอ้ จิ้มไป มึงบ้ากล้องไอ้เหี้ย เฮ้ย หมดแล้ว จะบ้าหมดแล้ว
อ้าว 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 เห็นเต็มๆแล้วนะครับ ว่ามวยเงินแสนเขาเตะยังไงนะครับ เนี่ยคือแสงมณีกับพี่หวังนะครับ บางคนอยากเห็นว่าเตะเต็มๆกับพี่หวังเป็นยังไง นี่ครับ กำลังทำร่างกาย
ต่อยขึ้นไปเตะเนี่ย
เตะก็ไม่หนัก
เนี่ย
หมดครับ
ฮะ เตะเนี่ย โอ้โห ดูกูไปด้วย
พี่หวังแกจับน่าจะหกเจ็ดคนนะครับ เอาเร็ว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  10 แข้งหน่อย 10 แข้งหน่อย
เอาเร็ว
10 แข้งหน่อย 10 แข้งหน่อย
ชี้ไป มา10แล้ว ไม่เอาอันนี้นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูหลับหัวเราะกูหลับหัวเราะ เอ๊ะ ไม่เอา
สมัยก่อนมันก็เตะแบบนี้นะ
เออ10แล้ว โดย
10แล้ว10ทีแล้ว
ไอ้เมืองไทยว่านี่เนี่ย
ผ่านป่ะ มันใกล้กันแล้วแน่ เอา10ที10ที นางๆหน่อย10ทีเร็ว เร็ว2 3 4 5 6 7 8 9 10
กูจะยืนทั้งเตะเหี้ย
พอหอมปากหอมคอนะครับนี่มวยเงินแสนเขาเตะสิครับผม เย้
ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับต้องแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้